ดีค่ะ วันนี้นะคะพ่อแว่นพาแม่มา กินวันเกิดค่ะ เป็นคอร์สอาหารฝรั่งเศส นี่
ง่ายง่ายเนาะ
จานแรกมีเนื้อมีสลัดมีครีมชีสค่ะ นี่ อร่อยไหมลูก
อืม
อร่อยไหมคะ
โอ้นะ แม่อะปอใจดีเนาะทุกปีอ่ะ
วันเกิดแม่พ่อใจดี
ปีนี้ แม่บอกว่าธรรมดาก็ได้เขาเรียกว่าธรรมดา
กินอะไรก็ได้ง่ายๆ
โอเคเนาะอาจารย์
กุ้งเด้งๆเลยเนาะ
กินง่าย
อร่อยดีนะ
อืม
เรากินกุ้งเขา เอาช้อนส้อมจิ้มก็ได้ลูก
そうだよ。วันเกิดไอ้เมียก็จอนเร็วนะ
วันเกิดโนอาก็จองแล้ว
อืมอาจจะอันนั้นดีกว่า
นี่ค่ะจานที่สองเป็นปลาแบบเย็นๆ
นี่ก็ออเดอร์ออเดอร์ที่ทำนะ
ลูกสาวกินซุปอะไรคะซุปข้าวโพดดูว่าซุปฟักทอง
ดูฟันต่อ
โอ้ยดูดิคะ
ของไอ้เมียก็ใช่
ซุปฟักทองมาแบบถ้วยเล็กถ้วยน้อยเหมือนอาหารกุมารเลยค่ะ
パパの飲んでみるわ。なくなっちゃった全部使っちゃった。
โอ้ จานนี้นะคะเป็นปลา
ちょっと欲しい？
น่าอยากกินเหรอลูก ลองชิมซอสเหรอคะ
何とこじゃない。何これ。
ไม่ใช่ช็อกโกแลต
違う、これバルサミコソースだよ、これ。お酢。うん、これかな。食べてみる。
คิดว่าเป็นช็อกโกแลต เป็นไอศครีมเชอร์เบตเขาบอกให้เป็นล้างปากค่ะ แหมมีกลิ่นล้างปากอีกด้วยนะ
ランパうまいほら。これほら。
โนอาน่าจะชอบนะอันเนี้ย
まあ好きだよ、ほら。
เปรี้ยวๆไหมอ่ะโนอาน่าจะชอบไหม
美味しい。拭いてあげたから、ほら。
น่ะช้อนยาวนะลูก
使ってからほら。食べてみて。
ตักดีๆนะลูก ชอบไหมคะ
食べるほら。
จานนี้ค่ะเป็นเมน
うん。
จานนี้เป็นเมน
ของพ่อค่ะเมียของโนอา
ของพ่อค่ะโนอาแย่งไปแล้วค่ะ <laughs> โนอาชอบเนื้อแบบนี้ พ่อกินของโนอาแทนค่ะ
อร่อยนะ
เดี๋ยวแม่แบ่งให้พ่อ
อืม
พ่อตักของแม่ไปสี่ครึ่งหนึ่ง
พอแล้ว อืม อืม
เดี๋ยวแม่แบ่งให้
มาเก่ง
โอ้
ยังกับปริมาณเยอะนะ เอ็มอ่ะ
เยอะเนาะ
จะออกเลย
เนี่ยเดี๋ยวแม่แบ่งให้พ่อ
やっぱり一番
ก็มีแล้วอ่ะนี่ก่อน
นี่ไงเอามา
ไม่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 นี่ก่อน
เดี๋ยวลองชิมก่อนสิ
อ๋อชิมแล้วอ่ะ
ใช้ได้ไหม
อืม โอเคไหม
อร่อย
นัวกับลูโอ้โหลูกก็ชอบกินเนื้อ ไม่กินผัก
กินเนื้อตุยตุยเลยพอหั่นให้ค่ะ นี่โนอาเห็นไหมปิ๊บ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 
とても綺麗だ。
กิเลนะ ว้าว สวยเนาะ นี่ค่ะวันเกิดมาเป็นนี่แหละไฟเย็น
花火綺麗だね、パパとママ。
โนอาชอบไหมลูก
これ花火大丈夫だね。
เดี๋ยวให้เขาหยุดเองอะพ่อ อายุครบ42ปีโห
อายุ 24ไม่ใช่เหรอ
24 <laughs> แม่ก็อยากจะ24อีกครั้งนะ <laughs> ตอนนี้42แล้วเพราะแว่นอายุ50นะคะอา
จริงเหรอ
ยุมากกว่าแม่8ปี หลอกเด็กนะพ่อเนี่ย
ノアちゃん、พ่อจะเช่นอีก パパノアになりたいな。
To you.
โนอาร้องเพลงให้แม่เหรอ
Birthday.
เดี๋ยว
เอาร้องยังแม่จะเป่าแล้วนะ
ノアがふうしたのか。
Happy birthday Happy birthday
ぷ、ふって
Happy birthday to you
ふ。อายุ24
おめでとう。
ขอบคุณค่ะ
อายุ 24เลยนะมาม่าอ่ะ42だった。
นี่ค่ะเค้กวันเกิดเป็นไอติม เนี่ยค่ะเดี๋ยวหลังวันเกิดแม่แหม่มแม่แหม่มก็จะลดความอ้วนแล้วนะ
でもパパこのアイスない。
เพราะว่าใกล้จะกลับไทยแล้ว
あ、ごめんなさい、やってきたか。
すいません。はい。
はい、じゃあ使って、はい。あるね、まだ。
こちらが洋梨のムースとマロンのアイスでございます。
はい。はい。はい、どうぞ。
ค่ะวันนี้ก็ อิ่มอร่อยมากๆเลยนะคะวันนี้ก็อายุครบ42แล้วนะคะก็ขอขอบคุณทุกคำอวยพรด้วยนะคะขอขอบคุณมากๆเลยก็ขอให้มีความสุขเช่นกันนะคะ
パン、はい。
<laughs> พอแม่จะป้อนเค้กให้นั้นคลิปนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ
バイバイ。
สวัสดีสวยๆกันลูก
สวัสดีค่ะ。
ดีค่ะไปแล้ว